วันนี้ก่อนนะเราเร่งกันก่อนว่าเราก็เร่งกันก่อนว่าอีกเมื่อไหร่อยากบอกมารัดอย่างเดียวว่านั่นแต่เดี๋ยวผมเร่งนิดนึงนี่นะเสียกัน
ครับ
ลองกันรักเสียกัน
เก่าแก่ครับแต่ต้องก็ขอบคุณลูกๆหลานๆพี่น้องทุกคนก็ขอบคุณมาก ที่ว่าครั้ง ได้เที่ยวชม งาน ประเพณีของ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านลองจะพูดคุยสักคิดไหมคะ หรือว่า
อย่ามากแรงเด็กได้รอกเรา
เอาคนนี้คนนี้คนนี้กับคนนี้
สวัสดีครับ
ขอบป้าพี่น้อง
ผู้มาร่วมงานทุกท่านผมประเสริฐทุกท่าน
ครับก็กราบสวัสดีนะครับ ท่านนายกนะครับท่านวรัตน์นะครับเจ้าหน้าที่ ทุก
เทียมบา นี่เลยเปิดลงนี่ลงมา กลัว
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ ลองรู้จักรู้จักใจกันอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหน ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหน ได้เพียงรู้จัก ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักใจกันเบาเบา
กำลังจะได้แล้ว
ลงตอนเย็น ตอน3 โมงตกไปครั้งนึงแล้วนะคะ เราตามหาดวงอาทิตย์ดวงนี้อยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งหาเจอตอน5 โมงนะคะ เราก็มีดวงอาทิตย์ทดแทน เดี๋ยวเรามาฟังนักดนตรีร้องเพลงสดๆกันนะคะ ไม่ไรเล่นพิษเลย ไม่